เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ พี่น้องประชาชนให้โอกาสมามากแล้ว ทำแล้ว ทำอยู่ นะครับไม่ต้องทำต่อแล้วอะไรเงี้ยนะตอนนี้การเลือกตั้งเนี่ยนะกำลังเข้มงวด นะพรรคการเมืองที่มาแรงตอนนี้ ดีวันดีคืนนี่ก็คือพรรคก้าวไกล นะครับส่วนพรรคเพื่อไทยในคะแนนนิยมก็ลดลงมา โอกาสแลนสไลด์ผมว่าน้อยลง นะพรรคพวกสามกนี่ก็แย่เรตติ้งตก คนเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ย สังคมต้องการความเปลี่ยนแปลง ทุกวันเนี้ย ทุกคนต้องการความเปลี่ยนแปลงไม่อยากเอาแล้วไอ้สี่ปีที่ผ่านมาแปดปียึดอำนาจ พอกันที เขาไม่ได้ว่าอะไรลุงตู่เขาไม่ได้ว่าอะไรลุงป้อมนะแต่เขาบอกว่าอะไรพอกันที พี่น้องประชาชนให้โอกาสมามากแล้ว ทำแล้ว ทำอยู่ ไม่ต้องทำต่อแล้วอะไรเงี้ยนะเท่าที่ผมฟังนะ นะแต่ไม่แน่จะทำต่อได้หรือไม่ก็แล้วแต่ประชาชนก็ไม่ว่าแต่เสียงลุงตู่เนี่ยยังคงได้รับการไว้วางใจอยู่แต่คนอื่นๆเนี่ยผมว่าแย่ ผมดูแล้วเนี่ยที่ตอนนี้เรตติ้งสูงๆเนี่ยก็น่าจะมีเพื่อไทยก้าวไกลพรรคลุงตู่ คือคนที่ชอบลุงตู่ก็เยอะเพราะลุงตู่แกเป็นคนตรงไปตรงมานะก็มีทั้งคนชอบและไม่ชอบไม่คือลุงตู่เนี่ยแกพูดจาไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมอะไร เพราะฉะนั้นพวกอนุรักษ์นิยมหรือคนคนแก่คนเฒ่าคนที่ได้ประโยชน์จากการบริหารราชการของลุงตู่เนี่ยก็ยังเลือก นะแต่เพื่อไทยเนี่ย เท่าที่ผมฟังฟังชาวบ้านเข้ามานะผมเดินสายไปทั่วประเทศเนี่ย เขาบอกว่าเพื่อไทยนโยบายเยอะ จนบางครั้งเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้ห่ามึงจะทำได้หรือเปล่า ออกนโยบายทุกวันอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย นโยบายมันเยอะแรกๆก็แลนสไลด์ดีแล้วเอา นะไม่ต้องนำเหนือนำเสนอนโยบายเยอะตอนหลังนี่มันเยอะไปหรือเปล่า นโยบายเพื่อไทย เดี๋ยวแจกนั่นแจกนี่แจกห้าแสนล้านแจกอะไรผมว่ามันจะเยอะพอเยอะขึ้นมาปุ๊บก็เป็นไง เป็นเป้าให้โดนโจมตีแล้วมันเยอะ โดยเฉพาะไอ้พวกแจกแจกคนละหมื่นเนี่ยโอ้โหโดนโจมตีหนัก ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาแจก นะจะต้องไป ขึ้นภาษีหรือเปล่า นะไปจะไปลดทอนนะอ่าเขาเรียกอะไรวะงบประมาณทหารหรือเปล่า นะครับ จะไป จะจะมีปัญญาเหรอครับ ที่จะไปลดงบประมาณกองทัพกล้าหรือเปล่าเดี๋ยวก็โดนปฏิวัติเลย เพราะฉะนั้นนะไหนจะพวกคัดค้านต่างๆสวสวบอกเฮ้ยจะแจกเงินขนาดนี้ก็ต้องผ่านกูนะสวไม่อนุมัติถ้าสวไม่อนุมัติกฎหมายไม่ได้ออกก็แจกไม่ได้ ตอนหลังก็โดนโจมตีหนัก ว่าการนำเสนอนโยบายประชานิยมแบบสุดโต่งเนี่ยมันจะทำได้จริงหรือเพ้อฝันหรือเปล่า นะเอาเงินภาษีในอนาคต ทำลายวินัยการเงินการคลังไหม อะไรต่างๆเนี่ยตอนหลังนี่ก็เริ่มหนักนะ นะเรตติ้งก็เริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยจะ work นะ นะครับไม่เหมือนพรรคเพื่ออ่าพรรคไอ้ก้าวไกลเราดูจากผลสำรวจเราจะเห็นเลย เฮ้ยดีวันดีคืนเพราะสิ่งที่เขาพูดเนี่ย เฮ้ยฟังแล้วมันน่าจะทำได้เช่นลดการเหลื่อมล้ำไอ้พวกเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ย เงินทองมึงเยอะ รัฐบาลก็ควรจะมีมาตรการเกี่ยวกับ สุราเสรีให้ชาวบ้านต้มเหล้ากินได้ขายได้ นะไม่ต้องไปซื้อเหล้าซื้ออะไรกับพวกเจ้าสัวขายเหล้าขายเบียร์ ลดการผูกขาดเออฟังแบบนี้เฮ้ยมันเป็นนโยบายที่มันควรจะเกิดขึ้น นะเรื่องความเหลื่อมล้ำอะไรเงี้ยผมผมว่าดีนะไม่ต้องไปพูดเรื่องการแจกเงินแจกทองมันไม่ไหวนโยบายเลิกการเกณฑ์ทหาร ผมฟังนโยบายเลิกการเกณฑ์ทหารผมว่ามันก็ดีนะ นะเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยทหารเกณฑ์มันเยอะ นะบางส่วนก็ไปอ่ะเขาบอกเกณฑ์อ่ามันมันเกินอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับไอ้ส่วนเกินนี่ก็ไปละ อ่าบางคนบอกไปซักกางเกงในเมียทหารบางคนก็ไปขับรถ ไปซักผ้าไปทำสวนไปเลี้ยงไก่ให้กับผู้บังคับบัญชา เขาสมัครเป็นทหารเกณฑ์ไม่ใช่ไปซักกางเกงในให้เมียอ่านายทหาร เป็นคนขับรถมั่ง ไปทำสวนทำอะไรมันไม่ใช่นะทหารเกณฑ์มันไม่ใช่ขี้ข้ารับใช้ เมียผู้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชาบางคนเกษียณไปแล้วสิบปีแปดปีเก้าปียังมีทหารติดตามตัวเลยโอ้โหกลายเป็นขี้ข้า เลยนะแล้วก็ภาษีก็ต้องมาเก็บจาก เงินเดือนก็เอาจากภาษีประชาชนเพราะนั้น เลิกเกณฑ์ทหารผมก็เห็นด้วยนะแต่ก็ต้องมีมาตรการว่า มันต้องคล้ายๆว่าอะไร การสมัครใจอะไรต่างต้องพอเพราะว่าประเทศเรามันต้องมีทหารนะแบบที่ลุงตู่บอกอะ ถ้าไม่มีทหารแล้วใครจะไปรบอยู่ชายแดนล่ะ เดี๋ยวลุงตู่บอกแจกปืนคนละกระบอกผมฟังนะ ลุงตู่ลุงตู่แกก็พูดถูกนะถ้าไม่มีทหารเนี่ย นะก็ต้องแจกปืนคนละกระบอกให้ไปรบสิจะมีคนไปรบหรือเปล่าลุงตู่ก็พูดถูกนะ นะครับแกก็เป็นคนตรงไปตรงมานะลุงตู่นะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี แกก็ยังเยอะอยู่สมัยหน้าพรรคแกก็ยังไปได้อยู่นะ นะครับจากผลสำรวจเนี่ยคนที่ยังชอบลุงตู่ก็มีเยอะ หลายๆอย่างแกก็ทำแล้วก็มีทำอยู่ก็มีแต่ควรจะทำต่อหรือไม่ก็อยู่ที่ประชาชน นะครับก็อยากจะเล่า ประสบการณ์ให้ฟัง นะเป็นคดีอาญาผมไม่ทนายความจำเลยเขาฟ้องว่าลักทรัพย์ หน้าที่ของทนายความจำเลยก็มีหน้าที่ต้องไปบอกกับศาลว่าเราไม่ได้ลักทรัพย์ นะครับนะหนึ่งเราต้องบอกว่าเราไม่ได้ลักทรัพย์ถ้าเราจะสู้คดีสอง เราต้องบอกว่าเออ ใครเป็นคนลักทรัพย์ หรือมันไม่เกี่ยวกับเราอย่างไรเช่นอย่างเมื่อวานนี้เราอ้างฐานที่อยู่ภาษากฎหมายเขาเรียกอ้างฐานที่อยู่หมายความว่า วันที่โจทก์กล่าวหาว่าเราลักทรัพย์นั้นเราอยู่ที่อื่น เราก็ต้องเอากล้องวงจรปิดมาเป็นพยาน นะเอาพยานบุคคลมาเป็นพยานนะต้องเป็นพยานบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือเอาเอกสารต่างๆมาเป็นพยานเช่น นะเอกสารการรูดบัตรเครดิต เอกสารเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้า เอกสารเกี่ยวกับ การทำบุญทำอะไรต่างๆที่มีการออกใบมรณบัตรนะครับนี่เรียกว่าการอ้างสถานที่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่โดนกล่าวหาว่าฆ่าคนตายลักทรัพย์ข่มขืนเนี่ย ท่านจะอ้างสถานที่อยู่ว่าท่านไม่ได้กระทำความผิดท่านก็ต้องมีหลักฐานอ้างอิงเช่นวงจรปิด นะไปกด เอ ที เอ็ม นะ ไปสแกนนิ้วเข้าทำงานเป็นต้นอันนี้ก็ให้ความรู้เรื่องแรกนะครับ เรื่องต่อมาเรื่องซูโม่กิ๊ก เมื่อวานนี้ผมดูข่าวซูโม่ซูโม่กิ๊ก นะ ซูโม่กิ๊กเนี่ย นะอายุก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับผมประมาณหกสิบปีปรากฏว่า ปรากฏว่าปรากฏว่า ซูโม่กิ๊กโดนจับ ขับรถไปชนท้าย รถกระบะนะซูโม่ซูโม่กิ๊กขับรถเก๋ง ตามรายงานข่าวนะผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องหมิ่นประมาทขับรถไปชนท้ายเขา กำลังจอดติดไฟแดงอยู่ นะ หลังจากนั้นตำรวจก็เชิญซูโม่กิ๊กไปโรงพัก ซูโม่กิ๊กดื่มเบียร์มาสองขวดตามรายงานข่าว แกก็ไม่ยอมเป่าเพราะอะไรเพราะแกแกอ้างว่าหนึ่งแกไม่ได้ขับรถ ข้อแรกนะแกบอกผมไม่ได้ขับรถผมจะเป่าทำไมนะอันที่สองแกอ้างว่า อ่า แกไม่ได้เมา แกอ้างอยู่สองอย่างหนึ่งไม่ได้ขับรถสอง นะไม่อ่าไม่ได้เมา นะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับเวลาถ้าท่านขับรถขับลาไปแล้วเกิดอุบัติเหตุตำรวจก็ให้เป่าท่านเป่าไปเถอะครับ นะเป่าไปเถอะครับ ไม่ว่าท่านจะเมาหรือไม่เมาก็เป่าไปเถอะ นะครับมันแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจของเรา แต่ถ้าเกิดตำรวจกลั่นแกล้งเราหรืออะไรเราก็ไปเล่นงานตำรวจในภายหลัง นะครับเพราะฉะนั้นพยายามทำตามกฎหมายไปก่อน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะทำตามกฎหมายไปก่อน เมื่อท่านทำตามกฎหมายแล้วถ้าตำรวจบังคับเราให้เป่าทั้งที่ เราไม่ใช่คนขับ นะครับตำรวจก็จะมีความผิด สองอย่างหนึ่ง ผิดวินัย สอง นะก็มาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับเขาก็ จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านจะหาเรื่องกับตำรวจนะผมแนะนำเลยนะสมมุติว่าอยากจะหาเรื่องกับตำรวจนะ ท่านต้องทำตามกฎหมายก่อน นะ ท่านยอมให้เขาเป่าไปทั้งๆที่ไม่ใช่คนขับ แล้วท่านก็บอกเลยว่าท่านไม่อยากเป่า อ่าไม่ใช่ซูอ่า อ่า ไม่ใช่ซูโม่คิกนะเขาชื่ออะไรเนี่ย อ่าอ๋อไม่ใช่ซูโม่คิกนะพูดผิดไปแล้วซูโม่ตุ๋ยยังไงอ่านะครับอ๋อขอโทษขอโทษนะอ่ามีดาวแปดแฉกเขาแจ้งมาเนี่ยขอบคุณมากนะครับเขาอะไรตุ๋ยใช่ไหมโอ้ขอโทษขอโทษเลยฮะ อ่าต้องขออภัยด้วยเรียกชื่อผิด อ่าตุ๋ยใช่ไหมแหมเรียกชื่อผิดไปเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องผมผมก็ซวยไปด้วยนะขอโทษนะครับ นะครับอ่าตุ๋ยนะครับตุ๋ยนะฮะอ๋อ ตุ๋ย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 ไม่ใช่กิ๊กนะอ๋อพูดผิดไปอ่านะครับขอประทานโทษสมมติตุ๋ยนะครับอย่างดีเนี่ยมีดาวแปดแฉกเนี่ยพันธมิตรแจ้งมาต้องขอบพระคุณ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะหาเรื่องกับตำรวจไม่ว่าใครนะ